นิทานเรื่องกบกับวัว การครั้งหนึ่งที่ริมทุ่งหญ้าเขียวขจี กบตัวเล็กๆกระโดดเล่นอยู่ข้างบ่อน้ำทันใดนั้นมันว่ายขึ้นมาแล้วเห็นวัวตัวใหญ่กำลังกินหญ้าอย่างสงบ กบตัวน้อยตะลึงกับรูปร่างอันใหญ่โตของวัว มันรีบกลับไปหาเพื่อนๆที่สระและพูดด้วยเสียงดังว่า เจ้ารู้ไหมวันนี้ข้าเห็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเพื่อนกบหัวเราะไม่มีอะไรใหญ่เกินเจ้าหรอก กบตัวน้อยไม่พอใจ มันจึงพองท้องของตนให้โตขึ้น ดูสิข้าก็ใหญ่เหมือนมันได้ แต่เพื่อนๆยังหัวเราะและพูดว่าเจ้ายังเล็กนิดเดียวกบตัวน้อยยิ่งโกรธมันพองท้องอีกครั้งและอีกครั้ง พองจนท้องตึงแน่นร่างสั่นสะท้าน ในที่สุดเสียงปังก็ดังขึ้น กบตัวน้อยแตกออกเพราะพยายามเกินขีดจำกัดของตนเอง เพื่อนๆเงียบไปทันทีและเรียนรู้บทเรียนจากความดื้อรั้นนั้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการพยายามเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นเกินไปอาจทำร้ายเราเอง นิทานเรื่องมดกับตั๊กแตน การครั้งหนึ่งในทุ่งหญ้าเขียวชอุ่ม มดน้อยทำงานอย่างขยันขันแข็งเก็บอาหารทีละน้อยเพื่อเตรียมไว้สำหรับหน้าหนาว ส่วนตั๊กแตนกลับนั่งเล่นดนตรีร้องเพลงและหัวเราะเยาะมด ทำไมเจ้าต้องเหนื่อยอยู่ทุกวันมาสนุกกับข้าดีกว่า ตั๊กแตนพูด แต่มดเพียงยิ้มและตอบว่าข้าต้องเตรียมตัวไว้เมื่อหน้าหนาวมาถึง เมื่อฤดูหนาวมาเยือนทุ่งหญ้าก็กลายเป็นสีขาวโพลน อาหารขาดแคลนและตั๊กแตนก็หิวโซจนแทบไม่มีแรง มันเดินโซเซไปหามดและขอแบ่งอาหาร มดมองตั๊กแตนแล้วพูดว่านี่คือผลจากการใช้เวลาของเจ้า ถ้าเจ้าเลือกขยันในตอนที่ควรทำงานเจ้าก็จะไม่ลำบากในวันนี้ ตั้งแต่นั้นตั๊กแตนก็จดจำบทเรียนและไม่เคยหัวเราะเยาะการทำงานหนักอีกเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความขยันและการเตรียมพร้อมคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เรารอดพ้นจากความลำบาก นิทานเรื่องนกกระจอกกับรวงข้าว การครั้งหนึ่งมีนกกระจอกตัวน้อยอาศัยอยู่ใกล้นา ทุกวันมันจะบินมาเก็บเมล็ดข้าวเล็กๆที่ร่วงอยู่ตามพื้น มันรู้สึกขอบคุณที่ท้องนานำอาหารมาให้เสมอ วันหนึ่งมันเห็นรวงข้าวบางต้นยืนตรงอย่างภูมิใจ ข้าวเหล่านั้นหัวเราะเยาะต้นที่ก้มลงต่ำ เจ้าดูสิเราสูงส่งกว่าไม่ต้องก้มโค้งให้ใคร แต่นกกระจอกสังเกตว่ารวงที่ก้มลงนั้นเต็มไปด้วยเมล็ดข้าว ส่วนรวงที่เชิดขึ้นสูงกลับว่างเปล่า มันจึงเข้าใจว่าความอ่อนน้อมคือเครื่องหมายของความอุดมสมบูรณ์ ฤดูเก็บเกี่ยวมาถึงชาวนามาเกี่ยวข้าว รวงที่หนักและก้มลงถูกเก็บไปอย่างระมัดระวังเพื่อเป็นอาหาร ส่วนรวงที่ว่างเปล่าก็ถูกทิ้งไว้ในไร้ค่า นกกระจอกน้อยเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ มันรู้ว่าความถ่อมตนและการให้ผลจริงแท้ต่างหากที่ทำให้ชีวิตมีค่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนและเปี่ยมด้วยคุณค่าย่อมเป็นที่รักและมีความหมายกว่าผู้ที่หยิ่งผยองแต่ไร้เนื้อแท้ นิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับองุ่น การครั้งหนึ่งในวันที่อากาศร้อนอบอ้าว สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินเตร็ดเตร่ไปทั่วทุ่งนาอย่างหิวโหย มันกระหายน้ำและอยากหาอาหารอร่อยๆสักอย่างเพื่อเติมพลัง ไม่นานมันก็เดินมาถึงสวนองุ่น เถาองุ่นทอดยาวไปทั่วรั้วผลสีม่วงสุกปลั่งห้อยระย้าอยู่สูง สุนัขจิ้งจอกเลียปากและคิดว่าถ้าได้กินองุ่นพวงนั้นคงสดชื่นแน่ๆ มันยืนเขย่งเท้าพยายามเอื้อมคว้าองุ่น แต่พวงองุ่นกลับสูงเกินไป มันจึงกระโดดขึ้นอีกครั้งและอีกครั้ง กระโดดจนเหนื่อยหอบหายใจแรงเหงื่อท่วมตัว องุ่นก็ยังคงอยู่บนเท้าไม่ขยับลงมาเลย สุนัขจิ้งจอกเริ่มหงุดหงิดและโกรธ สุดท้ายมันนั่งลงอย่างหมดแรงแล้วตะโกนเสียงดังว่า องุ่นนั่นคงเปรี้ยวแน่ๆข้าไม่อยากกินหรอก จากนั้นมันก็เดินจากไปทั้งที่ท้องยังว่างเปล่า แต่ในใจลึกๆมันรู้ดีว่าแท้จริงแล้วตัวเองทำไม่สำเร็จ และแทนที่จะยอมรับความจริงมันกลับเลือกหลอกตัวเองด้วยคำพูด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งคนเรามักพูดดูถูกสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้แทนที่จะยอมรับความจริง นิทานเรื่อง ชาวนากับงูเห่า การครั้งหนึ่งในวันที่อากาศหนาวจัด ชาวนาคนหนึ่งเดินอยู่กลางทุ่งและพบงูเห่าที่เกือบจะหนาวตาย เขารู้สึกสงสารจึงอุ้มมันขึ้นมาและนำมาอุ่นไว้ที่อก เมื่อร่างกายของงูอบอุ่นขึ้นมันก็ฟื้นคืนแรง ทันทีที่ลืมตางูก็แว้งกัดชาวนาอย่างแรง ชาวนาล้มลงด้วยความเจ็บปวดและรู้ว่าตนเองกำลังจะตาย ก่อนสิ้นใจเขาพึมพำว่า เราช่างโง่เขลาที่คิดว่าความใจดีต่อผู้ชั่วร้ายจะทำให้พวกมันเปลี่ยนแปลงได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเมตตากับคนชั่วร้ายที่ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอาจนำภัยกลับมาสู่ตัวเอง นิทานเรื่อง หมาป่ากับลูกแกะ การครั้งหนึ่งมีลูกแกะตัวหนึ่งลงไปดื่มน้ำที่ลำธารใส ขณะเดียวกันหมาป่าก็เดินเข้ามาใกล้ มันมองลูกแกะด้วยความหิวและหาข้ออ้างจะกินมัน หมาป่าตะโกนว่าเจ้าไปกวนให้น้ำขุ่นทำให้ข้าดื่มไม่ได้ ลูกแกะตอบอย่างสุภาพว่า แต่ว่าท่านอยู่เหนือลำธารข้าอยู่ข้างล่างน้ำไหลลงจากท่านมาหาข้านะ หมาป่าจึงหาเรื่องใหม่ ถ้าอย่างนั้นเจ้าเคยว่าร้ายข้าเมื่อปีก่อน ลูกแกะส่ายหัวแล้วตอบว่าข้ายังไม่เกิดด้วยซ้ำ ไม่ว่าลูกแกะจะอธิบายอย่างไรหมาป่าก็ไม่ฟัง ในที่สุดหมาป่าก็กระโจนเข้าใส่และจับลูกแกะไปกิน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่ตั้งใจจะทำผิดมักไม่ฟังเหตุผลและหาข้ออ้างเสมอ